สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาดูโครงสร้างใหม่นะครับ เป็นโครงสร้างที่ช่วยให้เราเขียนโปรแกรมในรูปของ pattern การวนซ้ำนะครับ แต่ยังไงจะขอกลับไปทวนตัว pattern นิดหนึ่งนะครับ pattern ที่เราดูกันมานะครับ ตั้งแต่เราดูเรื่องของการเขียนโปรแกรมมาตั้งแต่แรกเลยเนี่ย รูปแบบที่ง่ายที่สุดนะครับก็คือ pattern ที่เป็น sequential execution ใช่ไหมครับ คือทำโปรแกรมเนี่ยจากบนลงล่างนะครับ ไล่ทีละคำสั่งมา แล้วก็หลังจากนั้นเนี่ยเราก็กระโดดไปเรื่องของตัว abstraction นะครับ ก็คือสามารถที่จะเขียนไอตัวโปรแกรมนะครับที่ทำงานบ่อยครั้งเนี่ยนะฮะเอาไว้เป็นชุดนะครับให้มันกลายเป็นฟังก์ชันฟังก์ชันหนึ่งขึ้นมานะครับแล้วก็ถ้าเราอยากจะใช้ไอตัวโปรแกรมเนี้ยนะครับอยากจะใช้ไอตัวโค้ดส่วนนี้เราก็สามารถที่จะเรียกไปแล้วมันก็ให้ค่าคืนมาได้ แล้วก็จะเรียกจากส่วนไหนก็ได้นะครับทำให้เราไม่ต้องเขียนตัวโค้ดซ้ำๆอีกอันหนึ่งนะครับที่เราดูไปแล้วนะครับคือเรื่องของ conditional execution นะครับคือการทำงานแบบมีเงื่อนไขนะครับตัว condition ตัวนี้หรือว่าตัวเงื่อนไขเนี่ยก็ขึ้นอยู่กับว่ามันเป็นจริงหรือว่าเป็นเท็จนะครับเป็นจริงก็จะทำอย่างหนึ่งนะครับแล้วก็เป็นเท็จก็จะทำอีกอย่างหนึ่งแบบนี้นะครับแล้วก็จะเหลือตัว pattern สุดท้ายนะครับที่เรายังไม่ได้พูดถึงคือเรื่องของตัว repetition เป็นการที่เราสามารถที่จะทำคำสั่งอะไรบางอย่างนะครับตัวส่วนหนึ่งเนี่ยนะฮะทำซ้ำแล้วซ้ำอีกได้เรื่อยๆนะครับก็ขึ้นอยู่กับว่าเราจะใช้เงื่อนไขอะไรในการทำซ้ำนะครับหรือว่าจะใช้ชุดข้อมูลอะไรในการทำซ้ำตอนนี้เราดูเรื่องของตัว list มาเรียบร้อยแล้วนะครับงั้นโดยทั่วไปเวลาที่เราจะประมวลผลตัวค่าแต่ละค่าในตัว list เนี่ยเราก็มักจะดึงค่ามาทีละค่าแล้วก็ประมวลผลนะครับในรูปแบบที่มีรูปแบบซ้ำๆกัน ฉะนั้นเรื่องของการทำซ้ำตรงนี้นะฮะถ้าเกิดว่าเรามีส่วนที่เป็นตัว list นะครับ ที่มีการเก็บไอตัวชุดข้อมูลเอาไว้อยู่เนี่ยนะครับจะเป็นกี่ค่าก็แล้วแต่ เราสามารถที่จะดึงค่าแต่ละค่านะครับมาใช้ไอตัวคำสั่งในการประมวลผลเนี่ยนะครับสำหรับค่า 1 1นะครับแล้วก็วนซ้ำไปเพื่อดึงค่าที่ 2 มาประมวลผลในรูปแบบเดียวกัน แล้วก็ดึงค่าที่ 3 มาแล้วก็ประมวลผลในรูปแบบเดียวกันแบบนี้ได้นะครับซึ่งถ้าเป็นแบบนั้นเนี่ยก็จะเห็นว่าเรื่องของ pattern repetition เนี่ยนะก็จะค่อนข้างชัดเจนนะครับว่าเรามีข้อมูลอยู่ชุดหนึ่งนะครับแล้วก็ค่าแต่ละค่าของข้อมูลเนี่ยเราอยากจะเอามาประมวลผลนะครับในรูปแบบเดียวกันงั้นก็ขอให้วนซ้ำตรงนี้นะครับทำไปเรื่อยๆนะครับจนกระทั่งครบทุกสมาชิกที่อยู่ในตัว list ตัวโครงสร้างที่จะมาใช้งานในการทำงานรูปแบบนี้นะครับในภาษา Python เนี่ยก็จะเป็นโครงสร้างที่ชื่อว่า for นะครับหรือว่าจะพูดสั้นๆว่าเป็น loop for ก็ได้นะครับหรือว่าจะเป็น for loop ก็ได้ รูปแบบการใช้งานนะครับจะเป็นแบบนี้ครับ คือใช้ตัว keyword for นะฮะตามด้วยตัวแปรชื่อหนึ่งนะครับแล้วก็ตามด้วย keyword in แล้วตามด้วยตัวชุดข้อมูล ชุดข้อมูลตัวนี้ก็มักอยู่ในรูปแบบของตัว list นะครับก็คือจะมีการดึงค่าทีละค่าเนี่ยนะฮะเอาไปใส่ไว้ในตัวแปร แล้วก็ตัวแปรที่ได้มาเนี่ยก็เอามาประมวลผลนะครับด้วยตัวชุดคำสั่งที่เราต้องการให้ประมวลผลกับตัวแปรนั้นๆนะครับจะเห็นว่ามันมีการ indent เข้ามาตรงนี้นะครับก็มีความหมายว่าไอตัวที่ indent เข้ามาหรือย่อหน้าเข้ามาเนี่ยก็จะเป็นตัวที่ให้ทำซ้ำๆๆอยู่ในตัว for loop ตัวนี้นั่นเอง มาดูรายละเอียดของการทำงานของตัว for loop กันนิดหนึ่งนะครับ ก็คือเราเขียนในรูปแบบนี้ใช่ไหมฮะ มีตัว keyword for นะครับ ตามด้วยชื่อตัวแปร ตามด้วย keyword in แล้วก็ตามด้วย Iterable นะครับ เมื่อกี้นี้ผมใช้คำว่าชุดข้อมูลนะครับ แต่ว่าจริงๆ แล้วมันจะมีคำที่กลางกว่านั้นนะครับ เรียกว่า iterable iterable จริงๆ ก็เป็น object อะไรก็ได้นะครับ ที่มีความสามารถในการดึงข้อมูลให้เราทีละค่าได้ อย่างเช่น list เนี่ยก็เป็น iterable ใช่ไหมฮะเพราะว่าตัวมันเองเนี่ยมันก็จะประกอบไปด้วยข้อมูลหลาย ๆ ค่า แล้วเราก็จะดึงข้อมูลทีละค่ามาได้ เช่น 1 2 8 6 3 แบบเนี้ยนะฮะ มันก็คือตัวชุดข้อมูลนะครับ ให้ข้อมูลทีละค่าได้คือ 1 2 8 6 3 คือเราสามารถไป iterate นะครับบนไอตัวข้อมูลของมันได้นะครับ iterate คือเหมือนกับว่าเราทำซ้ำๆกับตัวข้อมูลที่อยู่ในนั้นนะฮะ ในที่นี้ก็คือเราเริ่ม iterate จากตัว 1 ใช่ไหมฮะ แล้วก็ขยับไปตัวที่ 2 ขยับไปตัวที่ 8 ไป 6 ไป 3 แบบนี้นะครับ มันก็คือการ iterate ไปเรื่อยๆ ฉะนั้นไอ้ object ตัวนี้ทั้งตัวเนี่ยนะครับ ก็จะถูกเรียกว่าเป็น iterable object iterable ไม่ได้จำกัดอยู่แค่ list นะครับ ที่เราเคยใช้ไปก่อนหน้านี้นะครับ ฟังก์ชัน range นะฮะ มันก็ให้ตัว iterable object ออกมาเหมือนกันนะครับ ก็คือตัว range เนี่ยมันจะให้ออกมาคล้ายๆ กับเป็นไอตัวลำดับใช่ไหมฮะ เช่นถ้าเราพิมพ์ range 5เนี่ยนะครับ มันก็จะให้ไอตัวลำดับที่เริ่มจาก 0 ใช่ไหมฮะ 1 แล้วก็ 2 ไล่ไปเรื่อยๆนะครับ ถึงไอตัวค่า 4 นะ ก็จะเห็นว่ามันก็เป็นลำดับของข้อมูลเหมือนกัน iterable ในที่นี้นะครับ สิ่งที่เราจะไป iterate หรือว่าไปดึงมาทำซ้ำๆเนี่ย มันก็จะกลายเป็นไอตัวเลขพวกนี้ เริ่มต้นจาก0นะครับ แล้วก็ขยับไปเป็น 1 ขยับไปเป็น 2 ขยับไปเป็น 3 แล้วก็ขยับไปเป็น 4 แบบนี้นะครับ ก็จะเห็นว่าเราก็ iterate มันได้เหมือนกัน อีกอันหนึ่งที่อาจจะไม่คิดว่ามันเป็น iterable ด้วยนะครับ แต่ว่าเคยใช้มาตั้งหลายทีแล้วนะครับ ก็คือตัว string นะครับ อย่างเช่นผมมี string ที่เป็นคำว่า hello นะฮะ แบบนี้นะครับ string เนี่ยมันคือชุดข้อมูลอย่างหนึ่งนะครับ ถึงแม้เราจะไม่ได้มองมันเป็นชุดข้อมูล เรามองเป็นค่าค่าหนึ่งก็จริง แต่ว่าจริง ๆ แล้วมันประกอบไปด้วยอักขระหลายอักขระ และการเอาอักขระมารวมกันไว้เนี่ยเป็นก้อนเดียวกัน มันก็เลยกลายเป็นชุดข้อมูลถูกไหมครับงั้นในที่นี้ถามว่ามัน iterable ยังไงนะครับ มัน iterable แบบนี้ครับ ตัวแรกสุดคือตัว h นะครับ ถัดไปนะฮะเป็นตัว e ถัดไปเป็นตัว l ถัดไปเป็นตัว l แล้วก็ถัดไปเป็นตัว o งั้นตัว string ก็เลยทำหน้าที่เสมือนกับว่าเป็น list ของข้อมูลอย่างหนึ่งนะครับ งั้นไม่ว่าจะเป็นตัว list เองนะฮะ ตัวผลที่ได้จากตัว range หรือว่าตัว string เนี่ย ก็ถือเป็น iterable ทั้งสิ้นนะครับ สามารถเอามาใส่ตรงนี้ได้ทั้งนั้นเลยนะฮะ แล้วการที่เราใส่ไว้แบบนี้นะครับ มันก็จะมีผลทำให้ไอตัว var ของเราเนี่ย คือตัวแปรที่เราใส่เข้าไปเนี่ย รับค่ามาจากไอตัวข้อมูลข้างในตัว iterable เนี่ยมาทีละตัว แล้วก็เอามาประมวลผลนะครับด้วยตัวชุดคำสั่งตรงนี้นะฮะ ซึ่งตามกฎของ Python เนี่ยก็ต้องมีการย่อหน้าเข้าไปนะครับ ย่อหน้าไปเยอะแค่ไหนนะครับ คือกี่บรรทัดที่มีการย่อหน้าเข้าไปเนี่ยก็จะถือว่าอยู่ภายใต้ for ทั้งสิ้น ก็คือถ้ามีการเขียนรูปแบบนี้นะครับ ตัว iterable เนี่ยจะถูกเช็คก่อนนะฮะว่ามีของอยู่ในนั้นหรือเปล่านะครับ ถ้ายังมีของอยู่ในนั้นนะครับ ก็จะดึงของที่อยู่ในนั้นนะฮะตัวถัดไปในนี้ถ้าเกิดว่าทำครั้งแรกก็จะถือเป็นการดึงตัวแรกมานะครับ เอาค่าเนี่ยมาใส่ในตัวแปร var นะครับ ตัวแปร var ก็จะเป็นตัวอะไรก็ได้นะครับ ที่เป็นชื่อตัวแปรที่เราตั้งขึ้นมา หลังจากนั้นเนี่ยค่าตัวแปร var จะรับค่าตัวนั้นมาเนี่ยเราก็จะเอาไอ้ตัวแปร var เนี่ยมาประมวลผลด้วยตัวชุดคำสั่งที่เราใส่เข้าไปจะกี่คำสั่งก็ได้นะครับทำเสร็จแล้ว 1 รอบเนี่ยก็จะไปเช็คถัดก็จะวนกลับมาตรงนี้ใช่ไหมฮะแล้วก็มาเช็คตัวถัดมานะครับว่าอ่ะไอตัว iterable เนี่ยมีตัวถัดไปไหมนะครับ เช่นเมื่อกี้เราทำตัวที่ 1 ไปแล้ว ถัดไปก็ทำตัวที่ 2 มันก็จะดึงค่าไอตัวที่ 2 ที่อยู่ใน list เนี่ยนะฮะหรือว่าอยู่ในตัวชุดข้อมูลเนี่ยเอามาใส่ไว้ใน var var ก็จะมีการเปลี่ยนค่าเป็นตัวที่ 2 ใช่ไหมครับ แล้วก็จะทำอะไรก็ทำไปนะฮะในส่วนที่เป็น statement ตรงนี้ แล้วก็ทำซ้ำแบบนี้ไปเรื่อยๆ จนกระทั่งไม่เหลือของที่อยู่ใน iterable แล้วนะครับ นั่นก็คือทำมาจนถึงตัวสุดท้ายแล้วนะฮะ ไม่มีตัวต่อไปแล้วเนี่ย ก็จะกลายเป็น false แล้วก็จบการทำงานของตัว loop เรามาดูตัวอย่างโปรแกรมกันดีกว่านะครับ ตรงนี้ผมจะลองใช้ตัว for กับ list ก่อนนะครับ ก็ถือเป็น iterable รูปแบบที่ตรงไปตรงมาที่สุดนะฮะ ผมจะลอง copy ตัวนี้ทั้งหมดไปนะครับ ลองไป run ในตัว Thonny นะฮะ ตรงนี้ส่วนที่เป็น iterable เรานะครับ ก็คือตัว num ส่วนนี้เพราะมันคือ list ถูกไหมฮะ เราก็สามารถที่จะมาใส่ตรงนี้ได้ เสร็จแล้วตัว value ตัวนี้นะฮะ ก็คือตัวที่จะคอยรับค่าจาก num ทีละหนึ่งนะครับ ผมจะลองใช้เดี๋ยวขอรันทีนึงไปก่อนนะครับ ว่าได้ผลลัพธ์เป็นยังไงนะครับ หน้าตาจะออกมาเป็นแบบนี้นะฮะ ก็คือดึงค่ามาทีละค่านะครับ จากตัว list num นะฮะ แล้วก็เอาค่าที่ได้เนี่ย value ที่ได้เนี่ยนะครับ เอามาพิมพ์ออกที่หน้าจอครับ จริงๆ ตัวนี้ก็พยายามแปลตรงตัวก็ได้เนาะ ก็คือตัว for เนี่ยแปลว่าสำหรับใช่ไหมครับสำหรับแต่ละ อันนี้ขอเติมเข้าไปด้วยนะสำหรับแต่ละค่า value นะฮะ ในตัวชุดข้อมูล nums จะให้ทำอะไรกับ value ก็ว่าไปนะครับ ลองแปลเป็นแบบนี้ก็ได้นะเมื่อกี้เราดูผลลัพธ์มาแล้วนะครับ ว่าได้หน้าตาเป็นแบบนี้นะฮะ ผมจะลองรันตรงนี้ในโหมด debug ดูนะครับ ดูว่าจริง ๆ แล้วมันคือยังไงนะครับเริ่มต้นที่ตรงนี้นะครับ นิยาม list มาธรรมดานะฮะผมขอกด step over ไปเลยนะครับ แล้วก็ได้ตัว list nums มานะฮะ ออกมาหน้าตาแบบนี้ ถัดไปนะครับ การที่เราจะตีความ for นะฮะ ในตัว Python เนี่ยมอง for ตัวนี้นะครับ มองเป็น 1คำสั่งที่มีคำสั่งย่อยอยู่ข้างใน แต่จะเห็นว่าไอ้ตัวขอบตัวนี้มีแค่คำสั่งเดียวใช่ไหมฮะ ที่เหลือเนี่ยมันจะอยู่ภายใต้ for หมดเลยนะครับ งั้นมันก็เลยถูกมองเป็น 1คำสั่งใหญ่ลองเจาะเข้าไปนะครับ ผมจะกด step into เข้าไปนะฮะ ตรงนี้มันจะมีการตีความ nums ก่อนนะครับ เพราะมันคือสิ่งที่จะต้องตีความให้เป็น iterables นะ งั้นพอตีความ num เนี่ยมันก็จะได้ผลลัพธ์เป็น list ที่เรานิยามไว้ข้างบนถูกไหมครับถัดไปนะครับ ลองไล่ต่อนะครับ มันจะดึงค่าแรกมานะฮะ ก็คือ value in ตัวนี้นะครับ มันจะเอาไอ้ตัวค่าแรกคือเลข 10 ตัวนี้ เอาไปใส่ไว้ในตัว value นะครับลองกดต่อนะฮะ งั้นตรงนี้ value เนี่ยมีค่าเป็น 10 แล้วนะฮะ งั้นพอเราจะตีความไอ้คำสั่ง print value ตรงนี้มันก็จะแทนที่ value ด้วย 10 นะครับลองกดต่อไปเลยนะฮะ Value ตัวนี้ตีความกลายเป็น 10 นะครับ ก็เลยได้ผลลัพธ์เป็น print 10 ออกมานะครับ ที่ตัวหน้าจอ นะคราวนี้ตัว print ก็ return none ไปใช่ไหมฮะ ที่เราทราบกันมาอยู่แล้วนะครับ ถัดไปนะฮะ ตอนนี้ทำไปได้แค่รอบเดียวนะครับ งั้นลองกด step into อีกรอบหนึ่งนะฮะ ตอนนี้มันจะไปทำตัวที่ 2 แล้วนะครับ เมื่อกี้ทำตัว 10 ไปแล้วนะฮะ ถัดไปตอนนี้จะไปทำตัวที่ 2 ก็คือเอาไอ้ตัว 38 มานะครับ ได้เป็น 38 นี่จะเอาไปใส่ใน value นะครับ งั้นพอกดต่อไปนะฮะ ก็จะทำในรูปแบบเดียวกัน เห็นไหมครับตัวนี้เราทำตัวที่ 2 เสร็จนะครับ มันก็จะไปทำตัวที่ 3 แล้วก็ตัวที่4นะฮะ พอตัวที่ 4 ปุ๊บก็ถือว่าครบหมดแล้ว ก็จะจบโปรแกรมไปนะครับ งั้นตอนนี้ผมกด run ไปเรื่อยๆนี่นะฮะ อันนี้ก็จะกลายเป็นตัวที่ 3 นะครับ หรือจริงๆ ถ้านับตามดัชนีก็จะเป็นดัชนีหมายเลข2นะไล่ไปเรื่อยๆนะครับ อันนี้ก็เป็นตัวสุดท้ายแล้วนะฮะ พอพิมพ์ตัวสุดท้ายออกมาเรียบร้อยนะครับ ก็ถือว่าจบแล้วนะครับ งั้นพอวนกลับไปเนี่ยก็ไม่มีให้วนแล้วนะครับ ก็จะหลุดออกมาจากตัว for loop แล้วถ้ามีคำสั่งที่ต่อเนื่องจาก for loop ต่อท้ายไปตรงนี้นะฮะ จะเป็นคำสั่งอะไรก็แล้วแต่ตรงนี้นะครับ มันก็จะเป็นคำสั่งที่ทำต่อไปหลังจากที่วน loop เสร็จตรงนี้ก็จะเป็นการใช้ตัว for loop กับ iterable ประเภทแรกก็คือตัว list นะครับ ลองมาดูประเภทอื่นกันนะฮะ เมื่อกี้ที่บอกไปนะครับว่า range เองก็ให้ตัว object ออกมาในรูปของ iterable เหมือนกันนะฮะ เวลาที่เราพิมพ์ตัวคำสั่ง range นะ อย่างเช่นเราพิมพ์ range เนี่ยนะฮะ range 5 แบบนี้นะครับ ไอตัวเนี้ย ไอหน้าตาแบบนี้แหละนะฮะ นี่แหละคือ object มันนะครับ เป็น object ที่บ่งบอกถึงช่วงข้อมูลนะครับ เริ่มต้นตั้งแต่ 0 วิ่งไปจนถึงค่าสุดท้ายก่อนที่จะถึงเลข 5 นะครับ งั้นมันก็จะเป็น iterable เหมือนกันนะครับ งั้นผมลองเอามาใส่ตรงนี้แทนนะ แทนที่ผมจะใช้ตัว nums นะครับ ผมจะเปลี่ยนเป็น range แล้วใส่ 5 เข้าไปนะครับ งั้นอันนี้พอเรากด run ปุ๊บเนี่ย มันก็จะอย่าลืมนะฮะว่าไอตัว range เนี่ยมันให้ค่าเสมือนคล้ายๆกับเป็นตัว list มาใช่ไหมครับ มันก็ให้ค่าคล้ายๆกับ 0 1 2 3 แล้วก็ 4 ออกมานะครับ เพียงแต่มันไม่ได้เขียนในรูป list แค่นั้นเอง มันเป็น object ที่เป็นประเภท range เลยนะครับ ซึ่งถ้าเราเอามาปั่นเป็น list นี่ก็จะได้หน้าตาเป็นแบบนี้ แต่ว่าตัวมันเนี่ยเราไม่ต้องใส่เป็นไอตัว list ครอบไว้ก็ได้นะครับ ความสามารถของ for เนี่ยมันรับว่าตัวนี้ขอให้เป็นอะไรก็ได้ที่เป็น iterable range นี่ก็เป็น iterable อยู่แล้วนะครับ เพราะมันพ่นค่าให้เราทีละค่าได้ ตัวมันเสมือนว่าเป็นชุดข้อมูลอย่างหนึ่งนะครับ มันก็จะดึงค่าทีละค่ามาเป็น 0 1 2 3 แล้วก็ 4 นะครับ ซึ่งในที่นี้เราก็สั่ง print ออกหน้าจอก็เลยได้หน้าตาแบบนี้ออกมา range นี่จะใส่เป็นท่าไหนก็ได้นะครับ ในแบบที่เราคุ้นเคยนะครับ เช่น เราจะใส่ไอตัว start เพิ่มเข้าไปก็ได้นะฮะ ใส่ stop เป็นแบบนี้นะครับ แล้วก็ใส่ step เช่น step ทีละ2ก็ได้ มันก็จะเริ่มต้นตั้งแต่1นะครับ แล้วก็โดดไปทีละ2ค่า 2 ค่า 2 ค่านะครับ จนกระทั่ง สุดทางตัวสุดท้ายก่อนที่จะถึงค่าสิ้นสุดนะครับ งั้นเวลากด run ปั๊บเนี่ยเคลียร์หน้าจอนิดนึงนะฮะ กด run ปั๊บเนี่ยก็เลยได้ผลลัพธ์เป็นแบบนี้นะครับ เริ่มที่ 1 ถัดไปก็กลายเป็น 3 5 7 แล้วก็ 9 แบบนี้นะครับ ก็คือตัวที่ดึงมาจาก iterable นะฮะ แต่ละตัวที่ได้จากตัว range ตัวนี้นั่นเองนะครับ มาดูตัวสุดท้ายครับที่เป็น iterable อีกรูปแบบหนึ่งนะครับ ที่จะยกตัวอย่างเนาะจริงๆ iterable มีได้ตั้งหลายอย่างนะครับ แต่ว่าจะขอยกตัวอย่าง 3 อย่างก็คือตัว list ตัว range แล้วก็ตัวสุดท้ายคือตัว string นะครับที่เราเคยใช้กันมาแต่ไหนแต่ไรแล้วนะครับ ตัวมันเองเป็น iterable นะ อย่างที่บอกว่ามันก็คืออักขระแต่ละตัวนั่นเองนะครับที่ให้ความหมายของตัวชุดข้อมูลนะครับงั้นถ้าผมเปลี่ยนจากตัว range ตัวนี้นะครับให้กลายเป็นตัว string นะฮะเช่นเป็นคำว่า hello แบบนี้นะครับ มันก็จะดึงค่าทีละค่าออกมาจากตัว string นะครับ ก็คือดึงจากตัว h มาก่อน หรือเป็นตัว e l l แล้วก็ o งั้นเวลาผมสั่งพิมพ์นะครับ มันก็จะพิมพ์ตัว h e l l o ออกมาแบบนี้ จะลอง debug ดูก็ได้ มันก็จะดึงอักขระมาทีละอักขระนะครับจากตัว string hello นะฮะ งั้นผมกด step into เข้าไปนะครับ hello ตัวนี้ตีความเป็น hello string นะฮะ แต่การที่เราจะดึงมาเป็นรูปของ iterable เนี่ย มันก็จะดึงตัว h มาก่อนเนาะมาใส่ในตัว value แล้วก็จะ print value อะไรก็ว่าไปนะครับ ถัดไปก็จะดึงตัว e ออกมานะครับ แล้วก็ถัดไปก็เป็น l l แล้วก็ o นะครับ อย่างที่ได้พิมพ์ออกไปแล้วเมื่อกี้นี้นะครับ